ลวง จะนัวเปลือในลงตะแหน่ผมตีบ้านผมตีมจอบนี่กว่ามาวะดิ ในจะนัวเปลือกูลงในจะนัวตีที่ลอง
อย่ากูว่า
ลองแต่ที่เป็นไม้กู ฮ่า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 ไม่เป็นน้อย ทำปลือวะ
อย่าว่าเหมือนกูกันจ้ะ
ฮ่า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 น้อย จะนัวเปลือลวง
หัดว่ามันกูมันต้องหัดไอ้คอน
ในไอ้เปลือ ผมเหนื่อยเห็นปนันกูเลย ลวง
เออ
เส้นติดต่อเด็กรามผมคนเดียว ลุดร่างผมเมียกันมาไหม
ง่ายยากทีนี้ก็ยังแควนแล้วปีนแล้ว พอเมียกูใกล้ช่องรอย
ตอนนี้ก็
ช่องรอย
โต๊ะว่าจำปาดาในรามแล้วว่าว่ากัน ช่องรอยนะเมียเดินนะ
เออ
ช่วยไหมอ่ะ
อย่าตามนะ รถราคา 7,000 รถยนต์คันหนึ่ง900,000นี่ช่วยไม่ช่วยมึงอย่าตามนะ
เอาช่องรอยใจเลยฮะ เดินไปบ้านเด็กมานะลงนะ
เออแล้วเดี๋ยวกูมา
ว่าไม่เป็นเลยกูจะฮ่าฮ่าฮ่าน้อยวะ ฮ่าฮ่าฮ่า
โปร มาน้องมา มาเร็วๆได้แควนแล้วมึงวันนี้กูใกล้แล้วช่องรอยมาน้อง มา วะ วะ
เห็นนี่เปรตนี่ว่าเป็นเลยกูจะ ไอ้ยะบลูแก่ตาย ไปลองเอาล้อมมารอยกันตะลอง ช่องรอยแป้งแรงลงนะ เอากลับมารอยนึง
งอไปได้รอยเขาแล้วกู
น้องคืนนี้ไปนอนกับผีที่ลังรำนะน้องนะ ไอ้ยะ รอยนัวมากันตะลองหัวบาย เอามาตะลอง
หมดกูกว่าป้าเนี่ย เขาไปจากกูกับไอ้โปร
ไปนอนกับผีตัวเดียวน้องนะ ไปนอนกับผีไป ไป
มึงอีแรงมันอี ลูกกว้างมันอู้นวก
เอามารอยกันตา
อ๋อ ก้าวตุ้นแล้วแหละ คนบายชวนมาอู้นวก
แต่ทำเพื่อให้ลูกกว้างอันนี้ป้าไปนอน
แรงมารู้เรื่องไม่ตำตาตา
อ๋อ น้อง ไปนี่ ไปปีไป นี่นะ อย่านอนลงตรงนี้เลย เอาพลื้ในร่ำ แพ้พอนี่ที่ ทำพลื้ลาวนี่
ในเรื่องแล้วจ้ะ ข้ามึงโอมไปจ้า
อ๋อลำบากจังว่ามา ไปอาบังกะโลตกมา บายบายเบ็ดเบ็ดเอาปีคุณเป็นเพื่อนแล้ว เอานอนตรงนี้นอน นอนปีล่องเอวแล้ว
โอ้ยไรอยู่เลยเด้อจริง แรงต้องเช็คให้ดี
ร้อยนะเตือนนะ สวัสดีครับพี่บ่าว
กับ
นี่พี่บ่าวเจออะไรนี่ครับ
ผมเจนุ่ยนุยครับ
ไม่ใช่เตือนแล้วว่าพี่บ่าวมันเจออะไร
เจนุ่ยนุย
ไม่ใช่เตือนว่าพี่บ่าวมันเจออะไร
อ๋อพี่บ่าวติดร่างอยู่ครับ พอดีมันยิงก็ตายเด็กไม่กี่วัน ก็ตามกวนๆไปเนี่ยมันยิงปลัดรถเลย
อ๋อ
อันนี้ตอนตายดังอ๋อ วันนั้น แล้ว นี่น้องบ่าวเจอได้กับผม
เจอคนเมืองครับ
ไม่ใจเจอรถน้องบ่าวมันเจอได้
อ๋อใกล้รอบเจ้าเดิมนะตื่นมา
ไอ้กล้องปรีดปรีดไว้จำได้นานกูกัน เก้รถได้แก่ไต คือไม่จ้างรถไม่จะไม่นี่ดาวไม่เจ็บแป้ง
รถไม่รถไรกันได้ขี้แล้วลอง
เก่ง กูน่าไม่รอดสงสารแล้ว เก่ง กู ก็ควักลูก ไหวกับมึงกัน ลูกกูตั้งเม็ดเจ้คน
ลูกมึงสี่คน